ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนางคงพร้อมแล้วไปชมกันเลย เฮ้ยเจ้าหญิง คุณโอเคหรือเปล่าเนี่ย ทำไมถึงเออโจรสลัดนำพาคุณมาขังไว้ที่คุกอย่างนี้ล่ะ ฉันสบายดีฟินแต่ โอ้แหมบ้ากรรม ไพเรตกันอะไรเนี่ย ขอโทษนะเจ้าหญิง ทั้งหมดนี่ไม่มีทางที่ฉันสามารถแฮกผ่าน นี่คือ key somewhere มีกุญแจอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในที่นี้ ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้พวกเหี้ยไปหาให้กูหน่อยดิ โอเค รอแป๊บ เดี๋ยวกูหาให้ <laughs> ฮ่าฮ่าโอ้ ฉันเห็นว่าอะไรมีเสียงน้ำแสงอะไรตรงนั้นด้วยนะ ใช่แล้วล่ะฟิน เราต้องไปหากุญแจตรงนั้นนั่นแหละ <laughs> ใช่ เดี๋ยวกูไปช่วยด้วยคนหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ ฉันสามารถหายตัวได้ ฉันน่าจะไปโดกุญแจมาได้แบบง่ายๆเลย ใช่ นี่ไงความสามารถของมาซิลีน ใช่ เดี๋ยวฉันจะไปหยิบกุญแจมาให้นะ เพราะฉันมีความสามารถในการล่องหน โอเคครับ เดี๋ยวเราเป็นมาซิลีน เราต้องไปขโมยกุญแจก่อนนะฮะ อ่า มีการ์ดด้วย มีบอดี้การ์ดด้วยนะฮะ โอ้โห การ์ดน่ารักจริงๆ กูแดกบอดี้การ์ดได้ไหมเนี่ย แดกไปเข้าไปทั้งตัวเลยเนี่ย น่าจะหวานน่าดู โอเคครับ กด บี เพื่อหายตัวได้อ๋อ มีพลังล่องหนด้วยอย่างโกง อ๋อ พลังมีจำกัดนะครับ short time มีเวลาจำกัด ไอ้เหี้ยจำกัดจริงๆด้วย อ๋อ คือกดหายตัวครั้งหนึ่งนี่ต้องไปหาที่แอบก่อนนะฮะ เราจะเดินไปถึงกุญแจไม่ได้ เราต้องค่อยๆแอบต้นไม้ไป โอเคครับ ดีมาก เราค่อยๆเลาะต้นไม้ไป แล้วน่าจะถึงง่ายๆอยู่ เฮ้ย มีของกูต้องเก็บก่อน โอเคครับ กด บี เพื่อใช้ ability ใช้พลัง โอเคครับ เออ เดี๋ยวนะ กุญแจอยู่ไหนเนี่ย หุยกาด หายตัวนะ ปรับเรียบร้อยครับ เราหายตัวแล้ว มันไม่เห็นเราแล้ว ฮ่าฮ่า ง่ายดายเหลือเกิน มีทางขึ้นด้วย โอเคครับ ขึ้นไปเลย อ้าว ขึ้นไง ขึ้นไม่ได้ ช่างแม่ง วนไปต่อ อุ้ย เจอสมบัติด้วย โห ต้องเก็บ นี่ครับ ทุบเลย นี่ ได้แล้ว ได้อะไรมาบ้าง โอ้ ได้ตังค์ครับ ถ่านไฟฉาย สุดยอด สุดยอด ให้มันได้อย่างนี้สิครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปหากุญแจ เจอแล้วกุญแจ เจออย่างง่ายเลยเนี่ย นี่มันเกมเด็กชัดๆ เราได้กุญแจมาแล้วก็ทุบเลยครับ ทุบเลยครับ นี่ ทุบ อ่า ทุบแม่งให้หมด มีตังค์เท่าไหร่ กูเอาหมด กูเอาหมด อ่า เฮ้ย ยังไง มีคนอยู่ข้างหน้าเราแต่มันเห็นเราหรือยัง ยังไม่เห็นหรอก ปั๊บ หายตัวไปแล้ว ฮ่า ง่ายดายซะเหลือเกิน อะไรมันจะหวานหมูสักขนาดนี้ ฉันขอของแป๊บนึงนะ อุ้ย เห็นเราหรือเปล่า ไม่เห็นใช่ไหม ปึ๊บ ล่องหน โอ้โห เดินผ่านไปขนาดนี้ก็ยังไม่เห็นกูสุดยอดไปเลยครับ พลังมาซิลีนี่มันโกงจริงๆ ฮ่า สุดยอดเลยครับ ตอนนี้เราก็เอากุญแจไปคืนบับเบิ้ลกัมได้แล้วล่ะ คุณบับเบิ้ลกัม กูมาแล้ว ได้กุญแจมาแล้วด้วย ฮ่า ภารกิจสำเร็จ เฮ้ย ฉันไม่เห็นนาน ไอ้เหี้ยนานๆเลย โอ้ ไม่ก็ตัวอะไรเนี่ย นั่นมันเบนเทนหรือเปล่า เอเลี่ยนในเบนเทนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย นี่มันคู่ปรับฟินนี่วะ ไม่นะมันท้าดวลเรา ฟินกูว่าต่อยกับแม่งเลยดีกว่าไหมไอ้แค่นี้แม่งโคตรเล้าหรือเลยว่ะฮ่าฮ่าต้องต่อยมันสั่งสอนสักหน่อยใช่แล้วล่ะเจคเราต้องจัดมันสักดอกให้มันจุกไปเลย เฮ้ยมึงว่าอะไรกันนะมึงจะสู้กับขวานกูได้หรือไงฮะไอ้โง่ มาเด้ไอสัตว์ก็มาเด้ โอ้โหสามรุมหนึ่งกูอย่างชอบเลยเดี๋ยวนะ อ๋อมันมีแก๊งโอ้เฮียแม่งลุมกูไอ้เฮียไม่มีกี่ตัวเนี่ยมีตั้งหกตัวเอ้ยกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าเรามีสามมาดินี่โดนขวานมาเซเรียนทุบไปทีหนึ่ง อะไรวะ speed up โอ้ยโหเจ็บเจ็บเลยครับท่านผู้ชม เอานี่ไปแดกนี่เอาลูกกระจอกมันก่อนเดี๋ยวอีตัวกลางค่อยว่ากันทีหลัง มานี่เอาดีกูตีมาตั้งสองชั่วโมงแล้วทำไมกูจะไม่ชนะไอ้สัตว์มา แม่งแดกเลือดอีกไอ้เวน โอ้ยเจ็บหืมตายเลยเหี้ยเหลือเจ๊คนเดียวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายอ้าวชิบหายแล้ว แม่งแพ้เลยอะ มากูขอเอาคืนตอนนี้กูต้องชนะแล้วล่ะ แต่ทีแล้วกูแพ้ตอนนี้แหละกูจะทวงบัลลังก์ขึ้นมา มากูโหดขึ้นแล้ว เจ๊ใช้อะไรดีเนี่ย คิดหนักเลยเอานี่แล้วกัน ไปครับให้ฟินเอาไปเลยฟินอังเลือดไปเลยนั่นแหละ ถึงเวลาโจมตีไอสัตว์นี่เกือบตาย ขอโจมตีด้วยทำมาตายนี่เอาเฮ้ยไม่ไหวไฟฟ้าไม่ไหวนะฮะนั้นเอา แป๊บหนึ่งเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดสามคนไปเลยปิ้งโอเคครับเลือดเรากลับมาเต็มแล้ว ทีนี้เราก็ฟันธรรมดาก็น่าจะแรงอยู่โป้มโอเคครับตายยัง ตายยังเฮ้ยตายแล้วดิเลือดมึงหมดแล้วอะเฮียเลือดมึงหมดหลอดแล้วอะทำไมยังไม่ตายอะ โอ้ยไอ้เฮียเจ็บ เฮ้ยเลือดมันยังไม่หมดหลอดอีกเหรอ ไหนตีดิตีด้วยคามาตายมั้งเลยไปตายซะไอ้สัตว์นี่เนี่ย ตายครับขี้แตกเรียบร้อย ฮ่าเหลือแต่ลูกกระจอกมาแล้วสินะ นี่ทีเดียวก็ตายแล้วกระจิบกระจอยมากทีนี้ลูกกระจอกมึงเหรอนี่ลูกกระจอกเหรอ โอ้ยเจ๊กโดนทีหนึ่ง นี่เอานี่เป็นแดก ดาบแบบธรรมดาโจะ อุ้ยตายยากตายเย็นตายยากตายเย็น เอานี่มาขอจัดแบบเน้นๆจัดมาเด้ นี่เรียบร้อยครับลงไปนอนกับขี้แล้ว เย้ victory แล้ว <laughs> ฮ่า แบบง่ายได้ ฮ่าฮ่าลงไปคุยกับขี้ซะ ขอโทษนะฉันกำลังจะล็อกให้คุณนะโอเคดีใจด้วยที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราก็เอามงกุฎนี้ไปคืนให้คิงไอซ์กันเถอะไอ้พวกขี้อ่ะ ไม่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 คริสตัลอะไรเนี่ยมันรีมูฟ โอเค ทำไมบางคนใช้คริสตัลออกไปนะฉันกำลังรู้อยากรู้จริง ว่าแบบมันฟักที่อะไรเนี่ยควยสัตว์อ่ะไม่ออกเช็คแม่ฉันแม่งไอสัตว์คุยคุย เฮ้ยเป็นมึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยกูไม่ได้บ้านะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะบ้าบกรรมฮะนี่กูอุตส่าห์ช่วยมึงออกมาแล้วมึงยังจะทำตัวเบียวอีกเหรอไม่ฟินหุบปากไปเลยมึงช่วยกูแต่กูไม่ได้ขอร้องไอสัตว์กูออกมาได้เองตัวกูบางขนาดนี้ทำไมกูจะออกจากคุกโง่นี่ไม่ได้ฮะ ไอ้โง่ ได้เย็ดเข้นั้นมึงเดินไปของมึงเลยกูจะเดินไปกับเจ๊กสองคนมึงกลับบ้านไปคนเดียวเลยนะ หุบปากไอ้ฟิน กูบอกแล้วไงว่ากูจะเอามงกุฎนี้ไปขายกูไม่ให้คิงไอหรอกไอสัตว์กูอยากได้ตังค์มากกว่าคิงไอเว้ยฮ่าฮ่า โอ้ยเหนื่อยพากจนเหนื่อย เจ๊ก alright ฉันเดาว่าฉันจะ คิดไอหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ แย่พ่อมึงไอสัตว์คนละเรื่องแล้วไอสัตว์นั่นมันเคอร์เลต ฟินฉันว่าเราไป ไม่ต้องพูดเลยมาซีรีนหุบปากบทมึงมีแค่นี้แหละมึงแค่แบกกุญแจให้บับเบิ้ลกัมก็แค่นั้นพอ โอเคครับตอนนี้เราว่าเราไปหาอะไรทำดีกว่าตอนนี้เริ่มไม่มีอะไรทำได้ไอสัตว์ โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังนั่งเรือเอ้ยพันธาพายเรือเราจะพายเรือกลับมาปราสาทบับเบิ้ลกัมนะครับพาบับเบิ้ลกัมมาส่ง อ่า ขอบคุณมากเจ๊กับฟินที่ช่วยเรานะไม่เป็นไรเจ้าหญิงเรามันเป็นภารกิจของลูกผู้ชายอยู่แล้วล่ะลูกผู้ชายที่อยู่ในชมรมของเราจะต้อง ช่วยเหลือผู้หญิง ขอบคุณเจ๊กด้วยนะใช่ไหมล่ะเจ๊ก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั้นช่างมึงแล้วกัน นั้นเดี๋ยวคืนนี้เราจะปาร์ตี้ฉลองเลี้ยงชาบูกันนายจะมากินด้วยหรือเปล่าล่ะไม่อะพอดีว่าไม่ชอบกินชาบูพอดีชอบแทะกระดูกหมานะก็กูเป็นหมาไอสัตว์ที่กูแดกชาบูได้ยังไงฮะไอเวน ฮะบับเบิ้ลกัมมึงคิดหน่อยสิเออว่าลืมไปโทษที นั้นอุ๊ยอะไรอะมีไฟมาอยู่ข้างหลังด้วยเหรอทำไมกูรู้สึกไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะอ๋อตากูปิดไว้ข้างนึงนี่หว่ากูติดไว้ทำไม ใช่บับเบิ้ลกัมมึงโง่มึงปิดตาไว้ทำไมนั่นสิมึงโง่จริงๆเลย เออจริงด้วยแล้วมันเอาออกยังไงนะเออช่างแม่งแล้วกันนั่นก็ปล่อยไว้งี้แหละ อืมแต่เดี๋ยวนะฉันได้กลิ่นไหม้มาจากที่ไหนสักที่หนึ่งมันอยู่ที่ไหนอ่ะนายพอจะบอกฉันได้ไหม ก็อยู่ข้างหลังมึงไงไอเวนโง่ อ้าวที่ไม่ไหม้หายไปแล้ว หายไปแบบไร้ร่องรอย เออช่างแม่งงั้นเราไปกันดีกว่าครับ <laughs> ไปกันดีกว่างั้นงั้นไปผจญภัยกันต่อครับ โอเคครับตอนนี้เราก็โอ้ยโอ้โหเจอโจรสลัดอีกแล้วไอสัตว์พอเลิกสู้กูหนีดีกว่า เฮ้ย ยอมแล้ว อย่าทำอะไรเราเลย เราแค่จะมาเดินเล่นเฉยๆ เฮ้ยนี่มันบีโม่นี่นะ เฮ้ยไม่นะ บีโม่ถูกจับตัวไป เฮ้ย คืนบีโม่ให้เราเดี๋ยวนี้นะ
ไม่บีโมอยู่ในการทดลอง ไอสัตว์มึงเอาบีโมกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
นี่นะ ฉันจะบอกให้นะว่าบีโมเนี่ยสามารถเล่นเกม เอฟ พี เอส ได้แบบลื่นไหลและ หกสิบ เอฟ พี เอส เลย มึงจะมาทำแบบนี้กับบีโมกูไม่ได้นะ บีโมมีประโยชน์มากกว่าที่คิดเยอะ ไม่งั้นสู้มากูไอ้สัตว์
โหนี่กูต้องมาไฟกับพวกเหี้ยนี่แล้วเนี่ยแตงแตงกวาดอง เอ้ยไม่ใช่แตงกวาดองบาบานาน่ากาดบานาน่ากาดไม่เอาขี้เกียจสู้กูหนีดีกว่า
เฮ้ยนั่นมันอะไรกัน บีโมถูกจับอยู่ เราต้องมาช่วยบีโมแล้วล่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราต้องหาทางไปช่วยบีโมบีโมอยู่แค่ตรงนั้นเอง เราต้องเดินไปหาบีโมกันแล้ว ไปกันดีกว่า
นี่มีสะพานด้วย เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมมันมึนๆวะ นี่นั่งรถเจ๊กไปดีกว่านะครับผู้ชม อ๋อ เดี๋ยวนะเราต้องทำภารกิจก่อนดินา โอเคทำภารกิจแป๊บ อันนี้เหยียบตรงนี้ อันนี้เหยียบตรงนี้ โอเค โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ ได้ยังวะได้แล้วดิ โอเคครับ ดึงมาเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็เปิดประตูทางออกได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปช่วยบีโมกันนะครับ บีโมถูกขังอยู่ ไปนั่งรถเจ๊กงั้นไปกันดีกว่าท่านผู้ชม งอนนี่ไงเจอบีโมแล้วบีโมขึ้นรถมาเร็วพวก อ้าวบีโมบีโมมึงนิ่งทำไมเนี่ย อ้าวเฮ้ยบีโมไอ้สัตว์บีโมไปไหน เฮ้ยบีโมเอ้าไอ้เหี้ยบีโมบีโมกูลอยไปนู่นแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยบีโมโอ้ไม่ บีโมติดบั๊กออกนอกเกมไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดูดิ โอ้ยหาความรักความเมตตา บีโมกูไปเอาเหี้ยนี่เลยเนี่ย
Losers will never take my
มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย ไม่นะ แกเอาบีโมจะไปจากฉันไม่ได้นะ นี่ฉันต้องการที่จะเล่นเกม Minecraft ต่อ มึงจะบีโมออกไปจากกูได้ไง บอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับชีวิตกูไอ้สัตว์กูไปละไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปสนใจคำพูดมัน เราเอาบีโมกลับบ้านกันดีกว่า ใช่แล้วล่ะเจ๊เราต้องเอาบีโมไปเปลี่ยนรูปร่างก่อนตอนนี้เขากลายเป็น pirate ไปแล้ว เขากลายเป็นแจ็คเอ้ยแจ็คสเปโร่ไปแล้ว ไม่นะฉันไม่ได้แจ็คสเปโร่ซะหน่อย ฉันก็แค่คอสเพลย์ไปตามอารมณ์ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนนิด โอเคครับเอาเฮียหายไปเลย
ดีมากบีโม ไม่ฉันรู้สึกแย่ พอดีว่าฉันหิวข้าวน่ะ ฉันกินข้าวผัดไปสองกล่อง ตอนนี้ฉันรู้สึกหิวมากจริงๆนะ มาฉันไปกินข้าวผัดหน่อยสิเจ๊กับฟินได้ไหม เอิมเดี๋ยวนะ มึงเป็นเครื่องเล่นเกม มึงจะแดกข้าวผัดได้ยังไง เออ กู กูล้อเล่น กูแค่อยากแดกข้าวผัดมึงไม่ได้ไงไอ้หมาเหี้ยไอ้สัตว์ มึงแค่เอาข้าวผัดมาให้กูแดกแค่นั้นหุบปากไปซะไอ้เวร เป็นหมาเหลืองนะอย่าคิดว่าเก่า โอ้ย พวกมึงนี่มันเถียงอะไรปัญญาอ่อนกันจริงๆ กลับบ้านได้แล้วไป ไปเร็วขึ้นเรือไปให้หมดเลยเนี่ยสามตัวเนี่ย ไปด้วย เอาแพนกวินไปด้วยก็ได้นะ ฉันเห็นแพนกวินมันกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้อยู่ข้างล่าง โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า เฮ้ย แล้วข้าวผัดกูล่ะ ไอ้สัตว์ ลืมเหรอ มึงลืมข้าวผัดกูใช่ไหม แม่งเอ้ย กูอยากได้ข้าวผัดให้ตายเถอะ คุยหูปาก ไอ้พวกเด็กกระจอกไปตามกูมา เดี๋ยวกูจะพากลับบ้านนะ โอเคไหม ตามมาไอ้พวกโง่ โอเค ได้เลย โอเคครับ กูพากนรกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาฟินกับพวกเฮี้ยนี่กลับบ้านกันนะครับผม เล่นเกมเด็กยังไงให้ดูเถื่อน <laughs> เกมเด็กน้อย กูเล่นซะเถื่อนเลย อุ้ยทำอะไรได้อะพลังของบีโม อ๋อ ช็อตไฟฟ้าได้เหรอ เย็ดเข้โคตรโกง ฮ่าหมุนหมุนหน่อย โอ้ย ช็อตได้ด้วยอ่ะ สุดยอดเลยครับ มีพลังการช็อตขึ้นไฟฟ้า ไปครับ งั้นๆกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้เพนกวินน้อยมาตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะยกน้องเพนกวินขึ้นเรือไปด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาลักลอบเพนกวินขึ้นเรือกลับบ้าน เอาไปเลี้ยง โอเค อุ้ยน้องอยู่ตรงด้านขวาของเรือนะฮะ <laughs> ทำไมน้องไม่ดื้อ นึกว่าจะดื้อกระโดดลงน้ำไปเลย ไม่ดื้อด้วย อยู่นิ่งเลย โอเค เราได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่ เป็นน้องเพนกวินนะฮะ เราจะเอากลับบ้านไปด้วย เอาไปตั้งโชว์ เอ้ย เอาไปเลี้ยงไอ้เหี้ย เอาไปตั้งโชว์ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปเจ้าหญิง ไปปราสาทเจ้าหญิงบาเบอร์กัมกันดีกว่าไป โอเค ตอนนี้เราได้สู้กับตัวสัตว์ประหลาดกินคน เอ้ย ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้เราได้พลังใหม่มาก็คือมือ มือจักรกล อ้า แปลงร่างได้ด้วย นี่เป็นหมาป่าไปกระจวกได้ ชนะอย่างง่ายได้ ย่า โอ้ ฉันเจอสัตว์ประหลาดอีกแล้ว กูขี้เกียจสู้แล้วว่ะไอ้สัตว์ โอ้ย ตัวสัตว์ประหลาดที่มันตายยากตายเย็นจริงๆ ให้ตายเถอะ โอ้ย เจ็บ โอ้ย โอ้ย โอ้โห แม่งซัดกูมาซิลีนกับตาย ดีนะมีบีโมมาช่วย นี่ เอาดาบไปแดก โชว์ เจ็บไปเลยมึง นี่ โชว์ เดี๋ยวขอเวลาสู้กับไอ้ตัวนี้สักครู่หนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ โจะ เฮ้ย ตอนนี้ฉันกำลังปราบไอ้ตัวโง่นั้นได้แล้วเจ๋งมาล่ะ ฮ่าฮ่า บีโมนี่เป็นพระเอกจริงๆเลยนะ บีโมแค่สะกิดนิ้วแม่งก็ตายแล้ว ใช่ ใช่แล้วแหละบีโม แล้วว่าเราทำภารกิจสำเร็จหมดแล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จหมดแล้ว ก็อาจน่าจะจบเกมนี้แล้วนะครับผม ก็ part นี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะเล่นเกมนี้ เพราะเราทำภารกิจมาเยอะมาก เอาจริงภารกิจมันมีอีกเยอะมากนะครับ แต่เราน่าจะจบเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่ามันเยอะมากเกินไป ถ้าใช้เวลาเล่นคงอีกหลายวันนะฮะ นั้นเดี๋ยวเราจบ part นี้ไปเพียงเท่านี้ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเกมอะไร กดติดตามรอไว้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
หากใจที่นี่กูแล้วกูใจไม่ยังไงเจอไม่คิดเจอมาไปแล้วยังเจอไปแล้วด้วยล่ะ